มันไหวไหมวะ เดี๋ยวกูจะเล่นคอนเทนต์แบบอะไรวะอะไรวะกูจะด่ามันแล้วถึงขั้นมันจะพูดมาแล้วก็มา นี่ กูเอง พี่
เล่นเป็นไหมวะ
ไปน้องกากเกินไอ้เหี้ย มันได้ยินไหม ไปน้องกากเกินไอ้เหี้ย มันได้ยินไหม
เก่งที่สุดในโลกแล้วครับ เก่งที่สุดแล้วครับ
ยืนนิ่งอยู่ฟังแล้ว หวยยาดำไอ้สัตว์
ขอแป๊บนึงขอมึงเงียบๆก่อนกูขออีกนิดนึง
ไม่มีใครเทียบสู้ได้แล้ว
ขอเงียบก่อนมันพูดอยู่